รีวิววันเด็กหนึ่งวัน ตากสิน 34 แจกของ มีไอติม แจกจักรยาน มีขนมก๋วยเตี๋ยวแจกฟรีทั้งวันจนกว่าจะหมด ต่อด้วยเดอะมอลล์ท่าพระ หยอดเหรียญจับตุ๊กตากัน เย่ก็ยังดีนะ ได้ตุ๊กตามาหนึ่งตัวด้วย เย่ดีใจด้วยได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวครับ ต่อด้วยสวนสนุก กิจกรรมภายในห้าง มีกระต่ายกว่า 300 สายพันธุ์เลยทีเดียว ต่อจากนั้นก็มีกิจกรรมวาดภาพระบายสี แต่ต้องใช้บิลมาแลกซื้อของในห้างก่อนนะครับ เสร็จจากนั้นเราก็ไปที่ซอยโกลบอล 9 ครับ ที่นี่แจกของเล่นเพียบเลย มีแต่ของดีๆทั้งนั้น กันดั้ม ตุ๊กตาอาร์ตทอยครับผม มีหลายกล่องไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้างนะครับ เด็กๆทุกคนต้องลงทะเบียนแล้วมาจับเบอร์กันนะครับ มาดูซิว่าตามฝันจะได้อะไรไปครับ
น้องตามฝันค่ะ
แทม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  34
อุ้ย
กล่องสุ่ม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ และทุกคนล่ะครับ พาเด็กๆไปไหนบ้างครับ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันเด็กนะครับ วันนี้ อดใจไม่ไหวขอแกะเลยแล้วกัน